สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจกลไกสำคัญอย่างหนึ่งในระบบยุติธรรมไทยค่ะ คือกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวต่อเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรม แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็คือตัวบทกฎหมายโดยตรงเลยค่ะ ประมวลกฎหมายอาญาในส่วนที่เกี่ยวกับความผิดต่อเจ้าพนักงานนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่ากฎหมายโดยเฉพาะมาตรา 167 ถึง 171 เนี่ยเขากำหนดลักษณะการกระทำผิดไว้อย่างไรบ้าง แล้วก็มีบทลงโทษแค่ไหน เพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะว่ากระบวนการยุติธรรมของเรามีเกราะป้องกันการแทรกแซงหรือการขัดขวางแบบไหนบ้าง ลองมาค่อยๆ แกะดูรายละเอียดกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่มาตราแรกก่อนเลยนะคะ ดูเหมือนจะกระทบกับความน่าเชื่อถือมากที่สุดคือมาตรา 167 ค่ะ
ครับผม
อันนี้พูดง่ายๆก็คือเรื่องให้สินบนใช่ไหมคะ
ครับการให้สินบนเจ้าหน้าที่คนสำคัญสำคัญในกระบวนการยุติธรรมเลย
กฎหมายระบุชัดเลยนะคะว่าการให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อะไรก็ได้
ใช่ครับ แก่ใครบ้างก็คือ ตุลาการพนักงานอัยการ ผู้ว่าคดี หรือพนักงานสอบสวน
ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆ คือเจตนาเบื้องหลังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องมีเจตนาเพื่อจูงใจให้เจ้าพนักงานเหล่านั้นน่ะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ
หรือไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ
ครับ หรือไปถ่วงเวลาประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ของเขา
โทษนี่ถือว่า แรงเหมือนกันนะคะ จำคุกไม่เกิน 7 ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน 140,000 บาท
ครับ แสดงว่ากฎหมายมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญมาก
ทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นคะ
คือประเด็นเรื่องโทษที่หนักในมาตรา 167 เนี่ย มันสะท้อนว่าการให้สินบนเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันร้ายแรงมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ทุจริตธรรมดา แต่มันเหมือนกับโจมตีไปที่หัวใจของความยุติธรรมเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าผู้พิพากษาอัยการ หรือแม้แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยถูกซื้อได้ ความเป็นกลางความน่าเชื่อถือที่เป็นเสาหลักเนี่ยมันก็จะพังลงทันทีเลย
ประชาชนก็คงไม่มั่นใจแล้วนะคะว่าจะได้รับความยุติธรรม
ใช่เลยครับ จะมั่นใจได้อย่างไร แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การระบุตำแหน่งเจ้าพนักงานไว้ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ มีใครบ้างนะคะ ทวนอีกที
ก็มีตุลาการ พนักงานอัยการ ผู้ว่าคดีซึ่งก็คล้ายๆอัยการในบางคดีนะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวน
ครอบคลุมตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ
ครับ ตั้งแต่คนรวบรวมหลักฐานเบื้องต้นคือพนักงานสอบสวน คนสั่งฟ้องไม่ฟ้องคืออัยการผู้ว่าคดี ไปจนถึงคนตัดสินคือตุลาการ มาตรานี้ก็เลยเหมือนเป็นเกราะชั้นแรกที่แข็งแรงที่สุดเลยครับ ป้องกันไม่ให้กระบวนการมันบิดเบือนไปตั้งแต่ต้น
ชัดเจนมากค่ะ อันนี้คือป้องกันการแทรกแซงแบบตรงๆเลย ใช้เงินซื้อ ทีนี้จากการพยายามจูงใจด้วยสินบนแล้วเนี่ย มาดูการกระทำอีกแบบที่อาจจะดูเหมือนขัดขวางทางอ้อม แต่ก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
ครับผม
นั่นคือการไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานในชั้นก่อนขึ้นศาลใช่ไหมคะ เริ่มที่มาตรา 168
ครับมาตรา168
อันนี้เป็นเรื่องการขัดขืนคำบังคับตามกฎหมายของพนักงานอัยการผู้ว่าคดีหรือพนักงานสอบสวน
ใช่ครับ ที่เขาเรียกให้ไปให้ถ้อยคำให้การในฐานะพยานหรือผู้เกี่ยวข้อง
พูดง่ายๆ คือถ้ามีหมายเรียกหรือคำสั่งตามกฎหมายให้ไปพบ แต่เราเพิกเฉยไม่ไป
ครับ อันนี้ก็ถือว่าผิดตามมาตรา 168 แล้ว
โทษก็จะเบาลงมาเยอะเลยนะคะ
ครับเบาลงมาก คือจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วมันก็มีการไม่ให้ความร่วมมือในรูปแบบอื่นอีก นอกจากการไม่ยอมไปตามหมายเรียกใช่ไหมคะ
มีครับ มี นั่นคือสิ่งที่มาตรา 169 พูดถึง
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็ยังเป็นการขัดขืนคำสั่งของเจ้าพนักงานกลุ่มเดิมนะครับ คือพนักงานอัยการ ผู้ว่าคดี พนักงานสอบสวน เหมือน 168 เลย แต่เป็นการขัดขืนในลักษณะอื่น เช่น สั่งให้ส่งมอบทรัพย์สิน หรือเอกสารสำคัญ แล้วเราไม่ยอมส่ง
ค่ะ
หรือพอไปพบแล้ว เขาจะให้สาบานหรือปฏิญาณตนก่อนให้การตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ เราก็ไม่ยอม
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งสั่งให้ให้ถ้อยคำแต่เราดื้อไม่ยอมให้ถ้อยคำอันนี้ก็เข้า 619 หมดเลย
โทษเท่ากันกับ 618 ไหมคะ
เท่ากันครับ จำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกัน
แสดงว่ามาตรา 168 กับ 169 นี่เป็นเหมือนแพ็คคู่เลยนะคะสำหรับจัดการคนที่ไม่ให้ความร่วมมือในชั้นสอบสวนหรือชั้นอัยการ
ถูกต้องครับเป็นแพ็คคู่สำหรับชั้นก่อนคดีขึ้นสู่ศาล
เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อให้กระบวนการมันเดินหน้าไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำให้การรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐานในชั้นต้น ซึ่งเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนอัยการเนี่ยมันราบรื่นมีประสิทธิภาพ ลองคิดดูว่าถ้าทุกคนปฏิเสธหมดเลย ไม่ให้ข้อมูลไม่ส่งเอกสารไม่มาพบ การหาความจริงก็คงลำบากมาก
คงทำงานกันไม่ได้เลยอะนะคะ
อาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ แต่แน่นอนว่าการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานตามมาตรานี้ ก็ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายนะครับ ไม่ใช่จะสั่งอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่ในภาพรวม กฎหมายมองว่าการให้ความร่วมมือในชั้นนี้จำเป็น เพื่อให้กลไกมันทำงานได้ เรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วเส้นแบ่งระหว่างอำนาจรัฐกับการคุ้มครองสิทธิประชาชนควรอยู่ตรงไหน
อืม ก็น่าคิดนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่คุยกันตลอด แต่สำหรับ 168 กับ 169 เนี่ย กฎหมายให้น้ำหนักกับการทำให้กระบวนการสอบสวนมันเดินหน้าไปได้ก่อน ต้องย้ำนะครับว่า 2 มาตรานี้คือก่อนคดีจะเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาล
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ากฎหมายก็พยายามหาจุดสมดุล แต่ก็เน้นให้กระบวนการเดินหน้าได้ ทีนี้พอเรื่องเข้าสู่ศาลแล้วล่ะคะ สถานการณ์เปลี่ยนไปไหมถ้ามีการไม่ให้ความร่วมมือในชั้นศาล
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญเลย โดยเฉพาะเรื่องบทลงโทษ
โทษจะหนักขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันสะท้อนสถานะและอำนาจที่ต่างกันของศาลด้วย
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาดูมาตรา 170 กันต่อเลย อันนี้คือการขัดขืนหมายหรือคำสั่งของศาลโดยเฉพาะเลย
ครับ ในระหว่างการพิจารณาคดีเลย
หมายความว่าพอคดีอยู่ในศาลแล้วกำลังสืบพยานกันอยู่ ถ้าศาลออกหมายเรียกให้ใครมาให้ถ้อยคำมาเบิกความ หรือสั่งให้ส่งทรัพย์ เอกสาร แต่คนนั้นจงใจไม่มา ไม่ส่ง
ครับ ได้รับหมายหรือคำสั่งแล้วแต่เพิกเฉย อันนี้ก็เป็นความผิดตามมาตรา 170
แล้วโทษเป็นยังไงคะ หนักขึ้นกว่าเดิมไหม
หนักขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ โทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้โห
ครับ จะเห็นว่า โทษจำคุก โทษปรับสูงสุดนี่ เพิ่มจากกรณีขัดขืนคำสั่งพนักงานสอบสวนหรืออัยการตาม 168 169 เนี่ย2เท่าเลย
ต่างกันชัดเจนเลยนะคะ แล้วมีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ การขัดขืนในชั้นศาล
มีครับ คือมาตรา 171 ซึ่งดูเหมือนจะต่อเนื่องกับ
ค่ะ
170 นะครับ แต่จะเน้นไปที่สถานการณ์เฉพาะหน้าในห้องพิจารณาเลย คือพอมาอยู่ที่ศาลแล้ว อยู่ในกระบวนการแล้ว แต่พอศาลสั่งให้สาบาน ปฏิญาณตนก่อนเบิกความ หรือสั่งให้ถ้อยคำเบิกความ บุคคลนั้นกลับขัดขืน ไม่ยอมทำตาม เช่นไม่ยอมสาบาน ไม่ยอมตอบคำถาม หรือไม่ยอมเบิกความ
อ๋อ คือมาแล้วแต่ไม่ยอมทำตามสั่งในศาล
ใช่ครับ การดื้อแพ่งต่อคำสั่งศาลแบบนี้ก็ผิดตามมาตรา 171 ครับ
แล้วโทษสำหรับมาตรา 171 นี่เท่ากับ 170 ไหมคะ
เท่ากันครับ จำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ว่าจะไม่มาตามหมายศาล ไม่ส่งของตามคำสั่ง หรือมาแล้วแต่ไม่ยอมให้ความร่วมมือในห้องพิจารณา โทษก็ระดับเดียวกันเลยคือสูงกว่าตอนชั้นสอบสวน
ถูกต้องครับ มาตรา 170 กับ 171 เนี่ย มันสะท้อนความสำคัญมาก ๆ ของการรักษาไว้ซึ่งอำนาจ และก็ความศักดิ์สิทธิ์ของศาล
ค่ะ
ศาลคือองค์กรที่ตัดสินชี้ขาดในขั้นตอนสุดท้าย การพิจารณาคดีจะเดินหน้าไปได้ ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายเคารพและปฏิบัติตามหมายและคำสั่งศาล
การขัดขืนก็เลยถือเป็นเรื่องใหญ่กว่า
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ไม่ให้ความร่วมมือธรรมดา แต่มันเหมือนท้าทายอำนาจศาล แล้วก็ขัดขวางการค้นหาความจริงโดยตรง ถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพรวมนะครับ อัตราโทษที่สูงขึ้นเนี่ย มันสอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง การละเมิดอำนาจศาลหรือ contempt of court
อ๋อ ที่เคยได้ยินกันบ่อยๆอะค่ะ
ครับ แม้ว่า 170 171 จะเป็นความผิดอาญา แต่เจตนารมณ์มันใกล้เคียงกัน คือลงโทษคนที่ขัดขวางการทำงานของศาล ข้อสังเกตที่น่าสนใจมากจากความแตกต่างของโทษระหว่าง 168 169 กับ 170 171 เนี่ย
ค่ะ ว่ายังไงคะ
คือมันเหมือนเป็นสัญญาณจากกฎหมายเลยครับว่า การขัดขวางกระบวนการในชั้นศาลเนี่ยถือว่าร้ายแรงกว่า การขัดขวางในชั้นต้น
ซึ่งก็สะท้อนลำดับชั้นความสำคัญในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ถูกต้องครับ สะท้อนโครงสร้างอำนาจเลย
เอาล่ะค่ะ พอเราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ 167 ถึง 171 แบบนี้แล้ว ก็เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพใหญ่นะคะ
ครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมนี่ครับ กฎหมายอาญาในมาตรา 167 ถึง 171 เนี่ย เหมือนเป็นระบบภูมิคุ้มกันของกระบวนการยุติธรรมเลย
ระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ มันสร้างกลไกป้องกันการแทรกแซง การขัดขวางไว้หลายระดับ หลายรูปแบบเลย ตั้งแต่ด่านหน้าสุด คือป้องกันการติดสินบน เจ้าพนักงานคนสำคัญสำคัญตามมาตรา 167 อันนี้โทษหนักสุด เพราะทำลายแก่นกลางเลย
ค่ะ
ถัดมาก็คือสร้างหลักประกันว่า กระบวนการชั้นต้น ชั้นสอบสวน ชั้นอัยการต้องเดินหน้าไปได้ แม้จะเจอการไม่ให้ความร่วมมือบ้าง ผ่านมาตรา 168 169 ที่กำหนดโทษไว้ แม้จะเบากว่า แต่ก็เป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้
อือฮึ
และสุดท้ายคือการปกป้องอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ของศาลซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้าย โดยกำหนดโทษหนักขึ้นสำหรับคนขัดขืน หมายหรือคำสั่งศาลตาม 170 และ 171
แสดงว่ากฎหมายพยายามจะครอบคลุมปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งป้องกันทุจริต ทั้งจัดการการขัดขวาง เพื่อให้กระบวนการมันเดินต่อไปได้
ใช่ครับ เป้าหมายหลักก็คือเพื่อธำรงไว้ ซึ่งความถูกต้อง ความเป็นกลาง ความน่าเชื่อถือ และก็ประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ตั้งแต่สอบสวน รวบรวมหลักฐาน สั่งฟ้อง ไปจนถึงการพิจารณาพิพากษาในศาล เพื่อให้ผลสุดท้ายมันสะท้อนความจริงและความยุติธรรมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกทำความเข้าใจประมวลกฎหมายอาญามาตรา 167 ถึง 171 ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันกระบวนการยุติธรรม จากทั้งการติดสินบน และการขัดขวางในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชั้นสอบสวน อัยการหรือชั้นศาลนะคะ
ครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบยุติธรรมนี่ ถือเป็นรากฐานสำคัญของสังคมเลย
จริงค่ะ
กฎหมายเหล่านี้แม้จะดูเป็นเรื่องเทคนิคเทคนิคนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือหลักประกันขั้นพื้นฐาน ที่ทำให้เราพอจะมั่นใจได้ว่า กระบวนการยุติธรรมจะดำเนินไปอย่างตรงไปตรงมา ไม่ถูกแทรกแซงโดยมิชอบ
ค่ะ และอำนวยความยุติธรรมให้ทุกคนได้จริง
ครับผม
ก่อนจะจากกันวันนี้ มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ให้เราลองเก็บไปคิดต่อจากที่เราคุยกันมานะคะ
ครับ ประเด็นนั้นก็คือ การที่กฎหมายกำหนดอัตราโทษแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยสำหรับการขัดขืนคำสั่งในชั้นสอบสวนอัยการ ตามมาตรา 168 169 เนี่ย โทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน
ค่ะ
กับการขัดขืนคำสั่งศาลในมาตรา 170 171 โทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน การให้น้ำหนักโทษที่ต่างกันนี้ มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับมุมมองของกฎหมายต่อระดับความร้ายแรงของการแทรกแซงในแต่ละขั้นตอน
อืม น่าคิดค่ะ
หรือว่ามันสะท้อนโครงสร้างลำดับชั้นของอำนาจและความสำคัญ ระหว่างองค์กรในกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ชั้นสอบสวนไปถึงชั้นศาลอย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะ